นะคะ
ศรีสุโธย่าศรี
นี่นะคะ ก็ขอให้ปกปักรักษานะคะ เรามาที่ไหนก็เนาะ ด้วยสักแต่สายตา โอ้ นี่ใครคือ ชมแล้วเป็นไง จุดธูปก่อน
จ้ารู้จักบอกให้หน่อย เราชื่ออภิญญาพี่เป็นศรีดูแลที่นี่ ขอแก้วแหวนเงินทองให้เราเยอะ จ้าพี่ก็พูดมาติดตามนะ
อืมคุณอนุวัฒน์ศูนย์หนึ่งก็
หาตามนี้ถูกให้เรานะ
นี่นะคะมีโชคมีลาภนะคะ หายสุขหายโรคหายภัย
ไม่แค่ให้ผู้เขาเนี่ย
นี่นะคะ ให้รวยๆคน ที่มาก็ขอให้รวยๆเหมือนกันนะคะ
ขอให้แล้วเปิดทรัพย์ให้
อืม
อย่าลืมผมนะ
แล้วอยู่ที่ไหนล่ะ บ้านนอกอยู่บ่จ้ะ สกลเหรอ แล้วอยู่สกลนครอยู่บ่
นี่มองตาผมไว้
<laughs> รู้หมดรู้หมดเนาะนี่นะคะ เอฟ ซี ไปแล้วนะคะเราก็เมื่อกี้นี้เนาะ โอ้กินนะคะมาที่ร้านนี้ค่ะกินกับข้าวกับปลากัน กินน้ำสำราญกันนะคะทุกคนโอ้นี่นะคะวันนี้เราได้มีโอกาสเนาะ
เป็นผู้สร้างศาลา เพื่อนนะ นาบุญ ที่สกลนครเหมือนกันเพิ่งมาเมื่อกี้เนี่ยไม่อยู่ มาที่จะสายบุญมันไม่มา
อืม
ครับผมได้ได้ได้ครับได้
ที่จะสายบุญทั้งนั้นเลย
สายบุญทั้งนั้นเลยอันนี้ก็สายบุญ
ใช่ใช่ใช่สายเป็นลูกหลานเพื่อนเป็นลูกเพื่อน
เจ้าของร้านที่นะคะ
ผมเนี่ย ตัวยานเลยตัวยาน
โอ้พ่อ ไม่ถึงกำลังสร้างน้อยๆอยู่
อืม
หอมใบตองจัง
อันนี้คอหมูย่างเหรอคะ
อ่า
คอหมูย่างเมื่อกี้เห็นกรรมวิธีคือยังไงเนาะรู้สึกว่าจะเป็นนมสดนะ
ครับนมสดครับซอสเมกกี้ครับ
คอหมูย่างนะคะวิธีการขั้นตอนของเขานะคะ ก็จะหมักด้วยนมสดกับซอสแม็กกี้นะคะเพราะว่าเขาบอกว่านมสดจะเค็มๆอยู่แล้ว
หลวงพ่อ
ครับ
วัดม่วง
นมจะทำให้นุ่มเลยเนาะ
ครับ
จะอร่อย
รถวัวคันนึงเจ้าอาวาส
ก็แวะมา เอ่ออร่อยนะคือเมื่อเมื่อ ที่เรากินไปมีลาบหมูมีน้ำตกหมู
ครับเหมาหลังเขาเปิดให้ทุกที เดือนที่แล้วลงมาปุ๊บเลงมาเลยบอกกูให้มาเปิดให้เลย
มีไก่ ไก่ของเขา ย่างอร่อยมากเลย
ไก่ก็เนาะนุ่มมากเลยนะคะ ไก่ก็นี่เนาะ
ไม่ไปไหนเลย เอาพระมา
นี่นะคะ เราได้มาที่นี่กันนะคะ วันนี้โอ้ไม่ได้มาตั้งนานแล้วเนาะ
แบบคาดไม่ถึงว่าจะได้มาถึงที่นี่
ไม่ได้มาตั้งนาน
ครับ
ค่ะนี่นะคะก็ได้มากิน
เออมาแล้วก็ได้กินกับข้าวแล้วก็ไก่ย่างอร่อยอร่อยนะคะ
นะคะพ่อค้าก็ใจดีพ่อค้าแม่ค้าก็ใจดีนะคะ
นะคะแล้วก็ น้ำตกเนาะน้ำตกก็อร่อยนะน้ำตก หมูแล้วก็ลาบหมูอร่อยมากนะคะฝีมือนะคะ
เราก็อยู่ที่นี่แหละเราก็อยู่ที่มุกดาหารเหมือนกันนี่แหละ
แต่ที่ ประทับใจที่สุดก็คือข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวเนาะนุ่มมากเลยเนาะ
มากเลยนุ่มมากนุ่มจริงๆสำหรับเรานี่มันมันฟันไม่ดีนะมันต้องกินแบบนุ่มๆใช่นะคะ
ข้าวเหนียวนุ่มแล้วก็อ่อนอ่อน ค่ะ
นะคะ
จากน้ำดีกว่าจากน้ำดีกว่า
มาอุดหนุนเจ้าของร้านนี้กันนะคะ เอฟ ซี
อะไรนะ อะไรบอกก่อนไปไหน
น้ำเป๊ปซี่ น้ำเปล่า ฮะน้ำเปล่าน้ำเป๊ปซี่
โอ้โหน้ำสีนี่
น้ำพระเอกเหรอคะ
น้ำสี
โอ้โหน้ำกุมารทองไปเลย
ทำไงครับรวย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 
นี่นะคะ
โน
มาเลยนะคะ เอฟ ซี เอฟ ซี ที่มาเที่ยววัดภูมิโนลมนะ
จ้ามาเลยจ้าสีอะไรไก่ย่างจ้า
นะสีวิไลไก่ย่างแม่ค้าอัธยาศัยดีมากนะคะ
ศรีวิไลไก่ย่างนะคะโอ้
วันนี้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แม่ค้าใจดีลดราคา
แม่ค้าใจดีมากเลยนะคะ
นะ เมื่อกี้ก็
ไปแล้ว
ศรีวิไลไก่
ลดราคาให้อีกนะคะ
ครับเดี๋ยววันหน้ามาใหม่
ย่างโอ้โ
เอฟซี
วันนั้นมาดูแล้วเลงเลงอยู่วันนี้ก็เลยมาเลย
ห
ไม่เลงแล้วเลงเข้ามาเลย
ใช่
มากินข้าวเฉยๆไม่ได้มาเที่ยว
อ่า
ไม่ปู่ปู่ให้มาปู่ให้มา
ตอนแรกว่าจะไปกิน
ผูให้มาเนาะ
อ่า ปู่ให้ดวงใจให้มา
ตอนแรกว่าจะไปกินอะไรนะ
กะว่าจะไม่กินอะไรแล้วตอนแรกอ่ะ
เดี๋ยว
ปู่ให้
จะ
บอกได้นะ
มา
กลับแล้ว
บอกได้
อ่า
ไม่บอกไม่เอา มันไม่ดี
งวดนี้ห้าหกก็บอกไปสี่ห้าหก
ฮะ
ฮะ
ห้าเก้า
โอ้ห้าหกห้าเก้าเหรอคะ
เอา เอามาจากไหนครับพี่
ได้
ปู่ปู่หก ห้ากับหกแล้วห้าเก้า
อืม
ห้าหก
โอ้
ปู่พญานาคนี่ห้านะคะ
โอ้โหถ้าห้าหกห้าเก้าที่หมีซื้อลอตเตอรี่ก็ไม่ได้เลย
จ้า โอ้จ้าห้าหกห้าเก้า โอ้จ้าจ้า
ห้าหกห้าเก้าจ้า
เออ
อ่ะอ่ะ
นี่นะ
เขาจะมีโชคคนเนี้ย
โปรดใช้
โอ้
คน
วิจารณญาณนะคะ
เขาจะมี
จะถูก
เอฟซี
โชคแล้วนะคะ
จ้า
เดี๋ยวก็จะจำไว้นะคะเนาะ
อัธยาศัยดีนะ เอฟ ซี
ฟังให้ดีๆนะคะเอฟซีใช้วิจารณ
ในร้านเขาสะอาดสะอ้านนะ
ไม่ใช่อะไรเมื่อกี้ไม่ได้สังเกตเห็นว่าจะพูดมากนึกในใจจะพูดมาก
ญาณในการรับ ฟังนะคะ
ฮะไปว่าแม่ค้าเขา
เออแต่พอมาสบตาเขาเฮ้ยคนนี้จะเป็นพญานาคแล้วอะ
ฮะ
ดูตาเขาดิดูตาเขา
อืม
พี่พี่เป็นผู้วิเศษไงเนี่ย
อืม
ใช่
สบตาใครรู้เลย
ไม่ใช่ผู้วิเศษ
เป็นผู้อย่างรู้
ผู้อยากรู้
อืม
โอ้โห ผู้อย่างรู้นะ
นี่ยัง
เพราะคนแบบนี้เขาจะถูกรางวัลที่หนึ่ง
อื
โอ้โ
ม
เอาจริงๆ
ห
สาธุสาธุสาธุโอ้นะคะ
โอ้โห
นี่สายานบารมีขององค์ปู่นะคะเนี่ย
เดี๋ยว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  น้ำน้ำน้ำสีหมดหรือยัง
น้ำน้ำสีไม่หมดหรอกค่ะ
พอแล้วพอแล้วครับพอพอ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอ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 
พอแล้ว
ยังมีอีกค่ะน้ำยังมีเยอะค่ะ
โอ
อืม้
ให้เท่าไหร่ก็ไม่หมดใช่ไหม
ให้เท่าไหร่ก็
ไม่หมดหรอก
ไม่
ไม่หมดไม่หมด
อืม
ยิ่งให้ยิ่งได้นะคะเขาบอกงี้
นี่ให้ยังได้นั่นแหละใช่
อ่
โอ
ไหม
ทรัพย์สมบัติ้
า
เออ
อ่าสาธุสาธุ
พี่พี่พี่เมื่อกี้ขวดเล็กขวดใหญ่ได้ไหมคะ
ขวดใหญ่เหรอ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง
พอแล
พอ้แล้ว
ว
ไปแล้วไปก่อนนะครับ
นะคะ
ครับ
โอ
ขอบคุณค่
ไปไป้
ขอบคุณ
ะนะคะขอให้
สวัสดีครับ
มาก ๆ นะคะขอให้เนาะ
รวยๆนะคะสวัสดีค่ะ
พี่ให้จริงเหรอคะ
อืม
ให้ที
โอ้ขอบคุณมากนะคะ
เอา
ผู้ที่มาก็ให้เด้อ
อันนี้พี่อันนี้ไปเนี่ยน้ำนี้นะพี่
ห้าหกห้าเก้า
เอาน้ำเลยเอาน้ำใหญ่เลยทีเนี้ย
ขวดใหญ่ นี่นี่นี่ขวดน้ำขวดใหญ่ให้พี่อันนี้
นี่ไง
โอ้พอแล้วพี่ขอบคุณมากพอแล้ว
ไม่ไม่แช่เย็นดีกว่าแช่เย็นอันนี้เป็นโอ้
โอ้พอแล้วพี่
ขอบคุณค่ะไม่ขัดศรัทธานะคะ
แล้วฮันนี่ดูนั่นรีบคว้านผมไม่ทันนะคะเอาอย่างที่ตากแดดไปเนี่ยนี่เจ้า โอ้ยไปแล้วนู่นยายนี่ เดินเฉยเลยกลัวเขาจะเอาคืน
ถามใหม่ค่ะถามใหม่ค่ะ
ฮะ
ห้าหกห้าเก้าเนาะ
ห้าหกห้าเก้าจ้างวันนี้จ้า
อ๋อหัวเก้าตัวเดียวกันไง
อ๋อค่ะ ห้าหกห้าเก้า
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณที่ให้
ขอบคุณนะคะ
จ้า
น้ำนะคะ
ขอบคุณนะโอ้นี่นะคะฝากช่องของพี่ลาวัน
ก็เอฟ ซี อย่าลืมนะคะมาเที่ยววัดภูมโนรมก็
Channel ด้วยเด้อนี่พูด
มานี่นะคะ
นิราวันชาแนล
<laughs> พี่ลาวัน Channel
ศรีวิไลไก่ย่าง
ค่ะ แล้วก็แม่เจ้ยจำปาดงด้วยนะคะ
ถ่าย นี่เลยนี่นี่นะ
เอฟ ซีอืม
ไหนเนาะ
นี่ดูก่อนดูก่อนดูนี่องค์ขาวอะไรให้หมดเลยจ้า
อืม โอ
ไหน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 อะไรนะอะไรนะ
้
นี่องค์ขาวข้างบนเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยถ่ายสิจ้า
อะไรนะ
ถ่ายเองเนี่ย
อ๋อถ่ายไหนอะ
ศรีวิไลไก่ย่างนะคะเอฟซี
ถ่ายองค์ขาวข้างบนนี่ถ่ายตรง้นี้ด้วยนี่ถ่ายตรงนี้ด้วยจ้า
โอ จ้าจ้าจ้า โอ้แม็กกี้ร้านเด็ดด้วยโอ้แม็ก้กี้เข้ามาตรงนี้เลยใช่ไหม
ถ่ายแล้วค่ะถ่ายแล ว
ใช่
โอ้โห
เอาให้หมดเลยค่ะ
นี่นะคะ
ขายหมดเลย
ขอบคุณมาก ๆ นะคะ
เขาบอกให้ทานเลยจ้าไม่อร่อยไม่เอาตังค์เขาว่า
ขาย
โอ้
แต่เมื่อกี้หนูไม่กินไม่อร่อยเลย
อร่อยจริงๆ
ว่าอร่อยหมดแล้วหนูตักหมดแล้ว
อร่อยจริง ๆ
หมดหมดเลย
<laughs> โอ้ นี่นะคะ
เดี๋ยวพี่เอาใหม่นี่
อย่าลืมเด้อ
เมื่อกี้ไม่อร่อยเลย
ไม่อร่อยไม่เอาตังค์นะคะเชิญทานที่ร้านศรีวิไลไก่ย่าง
แต่เมื่อกี้ที่หนูกินมันไม่อร่อยเลยพี่
โอ้ยแต่มันหมดแล้วค่ะเราดูหลักฐานแล้ว
<laughs> โอ
ถ้าหมด้เราดูแล้วจ้า
นี่นะคะพี่ราวันของเราเนาะ
ไม่อร่อยหนูไม่หมดใช่ไหม
ใช่
<laughs> กินหมดกินเกลี้ยงเลยเนาะขอบคุณนะคะ
โอเคนะคะแม่ค้าก็นะคะ
ขอให้มีโชคมีลาภค่ะ
ขายดีๆนะคะพี่
ให้เรามีโชคมีลาภด้วยกันเด้อค่ะ ขอบคุณมาก ๆค่ะ
รางวัลที่รางวัล
เจอกันใหม่
ขอให้ถูกรางวัลเหมือนกัน
เมื่อกี้จะบอกที่หนึ่งก็กะว่าตัวเองจะเอาไว้ใช่ไหม
ไม่ไม่เอาอีกเอาอีกแล้วอีกแล้วไม่ไม่ที่แรกว่าจะออกแล้วไม่ออกแล้ว
ขอบคุณมาก ๆค่ะสำหรับ
ไม่ออก
ขอให้เป็นรางวัล
คลิปนี้ สวัสดีค่ะ
รางวัลอะไรก็ได้นะพี่